หลวงพ่อชอบเป๊ปซี่แน่เลย
ทำไมพ่อชอบซี่
เอาหนูมาเดินมาทางนี้ตะ เดินมี นี่ตะเกียงจุดธูป
แต่
เอ้ยไม่ได้เดี๋ยวหล่นบนบันไดนี่
ต้อง
เออบนบันได
เด็กนะลูก ป้าไส้ทูบทำมาจากอะไรไส้ทูบ
มันจะเป็นไม้เป็นผงธูปเลย นี่นั่งนี่ลง นี่หลวงพ่อองค์ขาว สวยเลย
ลูกขาว
นู่นนั่งไหว้นะไหว้มาประธาน นะ ว่าไป นะโมตัสสะก่อน
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ตังสัมพุทโธ
หนูก็ขอเดี๋ยวขอหลวงพ่อขอให้หนูร่างกายสุขภาพแข็งแรงร่ำรวยเงินทอง เชื่อผู้คนนะครับ มาปักได้แล้วไปลูกมากราบตาม ปักแล้วก็มากราบ3 ครั้งลูก เอากราบพระ3 ครั้ง กราบพระ3 ครั้ง ครบแล้วเหรอ ครบ3 ครั้งแล้ว เอาไปลูก
ป้าดูวัตถุมงคลก่อนมีอะไรบ้าง
โอเคเดี๋ยวตอนนี้เราก็ไหว้พระเสร็จแล้วนะ
วัตถุมงคล
วัตถุมงคล
ก็จะมี